สวัสดีครับผมกับผมแล้วนะครับในใน Elemantsgaming นะครับวันนี้
ใครไหม
ผมอย่าพึ่ง วันนี้ผมจะมาเล่นแกล้งน้องอีกเช่นเคยนะคะเอ้ยนะครับนะครับพูดผิดครับ <laughs> นะคะ
ใครไหม
อย่างแรกก็คือขอตัด ยำโลตามพี่มา
โอเค
เนี่ยในหลุมเนี้ยมีเพชรฟรีนะ เข้าไปดูดิ
ฮะ
หลุมเนี้ยหลุมเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
หลุมในเนี้ยเออเข้าไปเข้าไปดิ
ฮะ
เข้าไปสิ
มันจะเอา
เข้าไป ไม่เข้าไปอ่ะ
อะไร
เข้าไปในหลุมเพชรฟรี
ไว้เพชรจะจะสร้างอะไร
อาหารก็ฟรีนะแยมเข้าไปสิ หลุมนั้นน่ะที่มันในทราย
ช่วยด้วย
แป้งอ่ะอ้าวยังไม่ตายอ้าวยังไม่ตาย ยังไม่ตายได้ไง
โอ้ ยฉันขึ้นไม่ได้อ่ะ
ยังเราไม่ตาย ยังเราไม่ตาย
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนฉันขึ้นไม่ได้อ่ะ
พี่จะฆ่าให้แยมตายแล้วแยมจะขึ้นได้เอง อ่ะ อย่าเลยอยู่ไหน ยำโล
โอ้ย
เอาเดี๋ยวจะมีของไปให้
อืม ไปเลี้ยงหมากว่า
แยมโลอย่าพึ่ง เลี้ยงมาที่ไหนอีก ไปต่อยมาทำไม
ใช่สิมา
อ๋อ <laughs> แยมโลอาพี่ให้ของ เข้าไป ฆ่าฆ่าฆ่า
ข้าวนี้โอ้โห
<laughs> เก่งไหมคะ
เก่งค่ะ
ยำโลเก่งไหม
อันนี้นี่
ยำโลเก่งไหม
เออ เออมาจ้านะมาจ้า หมูนี่
หมาแยมโลหรือหมาใครเหรอ
เย่ได้เนื้อ
ยำโลตัวอะไรอ่ะ ยำโล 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 ยำโลเอาเอาดาบไปฟันมันดิ ไปไหน เอ้ยยำโล มันตามแยมมาแล้ว เออ เออ เดี๋ยวเก็บดาบไปให้ อยู่ไหนอะแยมไม่เอาแยมอยู่ไหน
อยู่นี่เอง
เอาอยู่โน่นเหรอ
โอเค
แยมโลเดี๋ยวพี่จะให้ชุดเกราะนะแยมโลแยมโลเอาไปดาบเหล็กอะแยม เอาดาบเหล็กไป นะ แยมโลจะสู้ได้ไหมเนี่ย สู้ได้ไหมคะ ยำโลอย่าพึ่ง เยมโลอัดเลย ดับเล็กอะ ดับเล็กดับเล็ก กดดับเล็กดิกดดับเล็ก นี่อย่างงี้ดิ
นี่นี่
ซอมบี้ชั่ว ยำโล ยำโลอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิ้นนะเดี๋ยวมันมาหา เออ อ่ะเอาไปชุดเพชร เอาไป อ่ะเอาใส่หลังม้าเลย เอาไปยำโลไปไหน ที่จะให้ของกับแยมอยู่นี่ เอาใส่ชุดนะ เอาไปพร้อมสู้ยัง
ถุงเท้ามา
พร้อมสู้ยัง
ถุงเท้า
ถุงเท้าก็เอาไว้แล้วเอ้ยไม่ใช่รองเท้ารองเท้ารองเท้าไม่ใช่รองเท้า หมวกไปนะลองดูได้แยมเก่งไหม เอาขึ้นมาทำไมหมวกอยู่นี่ อยู่นี่หมวกอะ เล่นเป็นไหม
ไปสิ
เออใส่หมวกเอ้ยอย่างนี้ยำเก่งอ่ะ
ใช่ไหม
เทพแล้วผมหายไปไหนหมดอ่ะเมื่อกี้ผมยังเยอะอยู่เลย สู้ได้ไหมแยม
สู้ได้
สู้ได้เหรอจริงอ่ะ
เอ้ย อันนี้ อะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
จริงอ่ะแยมจริงใช่ไหม
เฮ้ยเสียงอะไรอะซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้เจ้าบ้าจ้าสิ
นี่ แยมโลเก่งเอ้ยแยมโลเอ้ย
เก่งไหมเพื่อน
เอ่อถ้าแยมสู้กับคนเนี้ย ได้ไหมแยม
เสื้อกูไหน
เกาะหนังดูสิ
ปิดประตู ฉันเดิน
แยมโลอย่าพึ่งไอพี่จะเสกตัวหนึ่งมา มาแล้วแยมโลระวัง ไอ้ตัวหนึ่งเออ แยมโล เอ้ยมันก็แยมเอาแยมโล ที่เล่นเล่นนะเนี่ย ออกไปเจ้าเนี้ยไอ้พวกเนี้ยออกไป แยมโลฆ่ามันให้ตาย พี่จะระเบิดไอ้เจ้านี่ก่อนมาจังเลย ไม่ ไอ้บ๊อบ บ๊อบ แยมโลสู้ได้ไหมเลือดเหลือเท่าไหร่ เหลือเต็มเหรอแยม
เดี๋ยวฉัน
สู้ได้ไหม
เดี๋ยวฉัน
สามตัวเอ้ยใช้กางเกงตีทำไมดาบเล็กดาบเล็กดาบเล็ก ดาบเล็กเออเออเออจัดการ จัดการเอ้ยเอ้ย
เก่งไหมเพื่อน
เก่งมาก
เก่งมากเลยเหรอ
ใช่
อ๋อจะขี่ม้าจังเลย
เดี๋ยวพี่ ผมลงไม่ได้
เอ้า เอานมเนี่ย
ฮะยำโลแอปเปิ้ล
เดี๋ยวฉันจะให้ เสื้อผ้านะ
ไม่เอาอ่ะพี่ไม่ใส่
ใส่เหรอ
ไม่เอาแล้วเหรอ ใส่กินกินแอปเปิ้ลสิ พี่เอาเอง อร่อยไหม
ก็กินนมเลย
เยี่ยมลองซื้อเลยเจ้าเนี่ย กินเลยนักหนาเนี่ยยังหิวเหรอ
อืม
อ้าอ้า ดับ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  เอ้ยเอ้ย เยี่ยม เยี่ยมโล เยี่ยมโลเก่ง เอออย่ามาขึ้นไปขึ้นไปขึ้น มาเป็นกองเลย
เฮ้
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ย
หนีแล้ว หนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้ว หนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้ว หนีแล้วเฮ้ยรอดยังยำโดยรอดยัง
รอแล้วรอแล้ว
รอดยังอ่ะ รอดยังเออไปแล้ว แป้งแป้งแป้ง
เฮ้ยบ้า เพื่อนอะบ้า
เพื่อนบ้า
อย่ามาตีเรากับเรา สู้เอามันได้ ผมเจ็บ
ผมขอจบคลิปมันเท่านี้นะครับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกด like และกด subscribe ให้ผมกับเอ้ยให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายตอนกลับ
เฮ้ยบ้า
ยำโลยำโลอ้าว
บ้าบ้า
บ๊ายบายแล้ว